วูโยวิชพาทีมเก็บ 3 แต้มจากอยุธยาแต่มีเรื่องที่คุณอาจพลาด กุนซือรักษาการของบีจี ปทุมยูไนเต็ด ยังมีเรื่องที่อยากเผยและอาจจะสร้างความแตกต่างในวงการฟุตบอลไทย ในเกมล่าสุดของศึกฟุตบอล บีวายดี ซีไลออน ซิกลีก 1 2025-26 นัดที่ 8 ที่ผ่านมาทีมของวูโยวิชได้เก็บ 3 แต้ม จากการชนะอยุธยายูไนเต็ดที่สนามทรูบีจีสเตเดียม ผลนี้ช่วยให้ทีมเดอะแรบบิทยังคงไม่แพ้ใน 3 เกมติดต่อกัน ชนะ 2 เสมอ 1 และรั้งอันดับ 4 ในตารางล่าสุด แต่ที่น่าสนใจคือคำพูดของวูโยวิชหลังเกม ซึ่งเขาเผยว่าผู้เล่นได้ตอบสนองกับแท็กติกที่ฉันสอนได้ดีช่วง 80 นาทีเราเล่นดีมาก แต่ช่วงสุดท้ายเราพลาดโอกาสที่สำคัญและเกือบจะถูกลงโทษ คำพูดนี้อาจจะเป็นการเผยให้เห็นถึงความท้าทายในการเล่นของทีม และการตัดสินใจของกุนซือ วูโยวิชยังชื่นชมการป้องกันและการสร้างเกมของทีม พร้อมกับการยกเครดิตให้กับนักเตะทุกคนพิเศษ อย่างเจ้าเคน วรินทร์ จำนงวัฒน์ที่ได้รับโอกาสลงเล่นและแสดงฝีเท้าได้อย่างเด่นอีกทั้งวูโยวิชยังพูดถึงความสำคัญของนักเตะหลักอย่างชนาธิป สรงกระสินธ์และสารัชอยู่เย็นที่จะช่วยให้ทีมมีผลสูงกว่านี้ แต่ที่น่าสนใจคือวูโยวิชได้พูดถึงความสำคัญของการพักผ่อนของนักเตะอย่างชนาธิปที่เพิ่งเล่นเกมโหลดหนักมาใน 20 วันที่ผ่านมาการพักนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้นักเตะกลับมาสดและพร้อมสู้ในเกมต่อไปหรือไม่ ในขณะที่ทีม บีจี ปทุมยูไนเต็ด ต้องเดินทางไปเยือนสุโขทัย FC ในนัดต่อไปคำพูดของวูโยวิชอาจจะเป็นกำลังใจให้กับทีมและนักเตะที่ต้องการกลับมาสู้ให้ได้ผลดีในเกมต่อไป แต่คุณคิดว่าอย่างไร การพักผ่อนของนักเตะจะช่วยให้ทีมมีผลดีขึ้นได้จริงหรือไม่ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็นมาร่วมกันอภิปรายเหตุการณ์ของการแข่งขันในวงการฟุตบอลไทยกันเถอะ